งาน Fruit and Fresh Fair สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่ลานอีเวนต์พอร์ตชั้น G บลูพอร์ตหัวหิน นางสาววจีกลมเกลี้ยงกรรมการบริหารบริษัทหัวหินแอสเซทจำกัด นายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์กรรมการผู้จัดการทั่วไปบลูพอร์ตหัวหิน ให้การต้อนรับนางสาวไพรินทร์กองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ประธานเปิดงาน Fruit and Fresh Fair สองพันยี่สิบสาม จัดโดยบลูพอร์ตหัวหินร่วมกับเกษตรอำเภอหัวหินและเทศบาลเมืองหัวหิน ได้ยกขบวนผลไม้สดๆจากไร่ส่งตรงจากสวน และสุดยอดผลไม้ประจำท้องถิ่นต่างๆ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียง มาวางจำหน่ายระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนายชาติชัยศรีสานอกเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสุพิญญาบัวทองเกษตรอำเภอหัวหิน นางทิติยาจิตมั่นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สาม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประชุมสร้อยสมผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่จำกัด นายโอรานกำพรกำนันตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ แขกผู้มีเกียรติร่วมงาน นางสาววจีกลมเกี้ยงกรรมการบริหารบริษัทหัวหินเอสเซทจำกัดกล่าวว่า ทางบลูพอร์ตหัวหินได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว และสนับสนุนผลผลิตของเกษตรไทยอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยงานนี้ได้จัดขึ้นเพื่อต้องการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรแบบยั่งยืน โดยการขอเป็นหนึ่งในสถานที่ที่พร้อมสำหรับการรองรับการจัดจำหน่าย ผลผลิตทางการเกษตรตามฤดูกาลตลอดทั้งปี และพร้อมที่จะจับมือกับทางเกษตรอำเภอจากอำเภอต่างๆ เพื่อหาช่องทางวิธีการหารายได้ให้มากขึ้น โดยไม่ใช่แค่หารายได้เพียงแค่การวางจำหน่ายที่บลูพอร์ตหัวหินเท่านั้น อีกทั้งยังเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน และเป็นการเปิดเวทีเพื่อให้เกษตรกรไทย ได้พัฒนาสร้างชื่อเสียงให้ผลไม้ไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล โดยเฉพาะผลไม้สดจากท้องถิ่นต่างๆของไทยที่คัดสรรมาเพื่องานนี้ รวมไปถึงทุเรียนหมอนทองพันธุ์ป่าละอู ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ในป่าละอูตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกด้วย นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมไฮไลท์ที่น่าสนใจมากมาย อาทิเช่นการแข่งขันปอกผลไม้ และกิจกรรมการแข่งขันกินผลไม้สดชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วย เชิญชวนคนรักผลไม้มาร่วมอุดหนุนเกษตรกรไทย และสนุกกับกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย พร้อมพบกับขบวนผลไม้สดส่งตรงจากสวนได้ในงาน Fruit and Fresh Fair สองพันยี่สิบสาม เทศกาลผลไม้ของดีประจำท้องถิ่น ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ ลานอีเวนต์พอร์ตชั้น G บลูพอร์ตหัวหิน